ดีสวัสดีสวัสดีทุกคนค่ะวันนี้ช่อง Graze Channel fammily นั่นเองนะคะวันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกม Roblox กันเช่นเคยนะคะและวันนี้นะคะเราก็จะมาอยู่ในอวตาร Roblox กันเช่นเคยไม่ใช่อวตาร Roblox นะหมายถึงเราอยู่หน้าเกม Roblox กันเช่นเคยนะคะถ้าใครอยาก add เราก็ add มาเลย add กันรัวๆมาเลย10คนก็ได้เพราะว่าตอนนี้199นะคะได้200แล้ว200เนี่ยเต็มแล้วนะไม่มีอะไรให้เหลือแล้วรีบ add มาเลย อ่ะสำหรับคอมเมนต์ก่อนๆเนี่ยเขาบอกว่า ถ้าเล่นกัน3คนน่าจะสนุก ก็เล่นกัน3คนได้ค่ะแต่อันนี้มัน3คนแล้วนะรวมเรา1 2แล้วก็ นี่3 3นี่ ถามว่ามาจากช่องไหน เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูค่ะแต่ตอนเนี้ยเราจะมาหาเกมที่มันสนุก นั่นก็คือ Find the floppa นั่นเอง เราจะมาเล่น Find the floppa นั่นเองค่ะ floppa เนี่ยหมายถึงอะไรมันหมายถึงแมวที่มันน่าเกลียดมากและมันก็ไม่มีใครน่าเลี้ยงเลยแต่มันจะเป็น floppa ที่เขาเนี่ยสร้างมาขึ้นด้วยคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กนั่นเองนะคะเราก็จะมาตามหา floppa floppa เป็นแมวพันธุ์หนึ่งนะคะที่มันแบบเป็นทรงสี่เหลี่ยมโอ้ my god oh my god oh my god oh my god alright เราต้องช่วยกัน เลี้ยงมันใช่ปะ หรือเราต้องหามันโอเคอย่างแรกเนี่ยจุดเกิดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมทุกคนเนี่ยลองมองไปข้าง ขวาของตัวเองแล้วทุกคนหันไปนะคะมันจะมีบ้านอยู่ น่าจะใช่ข้างขวานะมันจะมีบ้านอยู่อย่างนี้ให้ทุกคนเนี่ยเข้าบ้านมานะ โอ้ไม่เห็นมีอะไรเลยเดี๋ยว floppa หมออ้าวมันเก็บยังไงอ๋อนี่ไง floppa หมอ floppa หมอเจอ floppa แล้วหนึ่งตัวค่ะ floppa หมอส่วนไอ้นี่ แล้วตอนนี้มันเพื่ออะไรไอ้วายร้ายฉันไม่เอาแกหรอกอ่ะจุดเกิดอยู่ที่เดิมค่ะจุดเกิดทุกคน reset เข้าไปอ่ะ ทุกคน reset ใช่ไหมทุกคนกดไปแผนที่ค่ะและทุกคนเนี่ย ก็ เห็นตรงนั้นไหมคะข้างขวาอย่าสุดนะคะตรงนั้นนะมันจะเป็นสนามเด็กเล่นตรงนั้นน่ะเห็นบ่เห็นบ่ถ้าใครไม่เห็นมาเดี๋ยวจะแปะเลยแปะ สายตาเสียนะแปะเลย มาดูนะคะว่ามีอะไรว้าว มันก็คือ Sonic floppa Sonic floppa นั่นเองมันเป็นตัววิ่งเร็วเราต้อง ใส่มันอยู่ไหน โอ้ นี่ไง Sonic floppa เอ๊ะ สวัสดีเพื่อนเราเป็น Sonic floppa เอาเพื่อนเราหาย มีแต่วายร้ายมีแต่นางฟ้าไม่มีเพื่อนเราเลยมันน่าเศร้า เออ floppa จมดิน floppa floppa อ๋อ poop floppa poop floppa poop แปลว่าขี้นั่นเองหรือเรียกสุภาพว่า นั่นเอง เฮ้ย floppa เด็ก ลอยไปได้อย่างไรเราไม่มีทางโรยตัวอักษร โอ้ floppa สไปเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว พูดตรงมิส floppa คืออะไรก็ไม่รู้แต่ตอนนี้ฉันคิดตรง โอ้อันนี้ติดละอะไรเร็วๆอ๋อไอคนโน่ อันนี้อะไรต้นไม้นึกว่าเป็น floppa มันน่าจะมีอยู่นะอ้าวบอลบังฟ้านั่นเอง ทุกคนเห็นปะจุดเกิดมันอยู่ตรงนั้นใช่ปะ จุดเกิดมันอยู่ตรงนั้นใช่ปะให้ทุกคนเดินซ้ายมาอย่าเพิ่งเลี้ยวไปตรงนั้นนะจ๊ะให้เลี้ยวมาตรงนี้แล้วทุกคนจะเห็นสีชมพูอะไรบางอย่าง ซึ่งมันเป็นความรัก ในความรัก floppa นั่นเองในน้ำมันน่าจะมีถ้าไม่มีนะฉันจะตบแปะแปะแปะเลย เฮ้ยมันต้องมี นี่ไงเจอละหนึ่ง floppa น้ำ floppa สีฟ้านั่นเองหรือ floppa ที่มันลอยน้ำได้นั่นเอง เมื่อกี้ก็ต้องขอกราบขอโทษทุกคนเลยจ้ะมาหาต่อไม่รีรอไม่รอรีละ มาเลย ข้างบนบ้านสีเขียวมันมีอะไรอ่ะทำไมทุกคนชอบไปดูมัน มันต้องมีทางขึ้นสักทาง ต้องมีแป๊บนึง นั่น เนี่ยเดี๋ยวเราไปวัดแผนที่ก่อน แผนที่ที่ไหนเอาง่ายๆเอาง่ายๆ เฮ้ย water map ดีกว่า water map water map กำลังโหลดจ้า มา เลย water map จากมาแล้วฮ่าฮ่า ฉันมาแล้ว ฉันมาแล้วจ้า โอ้ my god มันโคตรแหลกเลยไม่น่าเชื่อ วิ่งสิเฮ้ยมันจะแหลกได้อย่างไรโอเคอ่ะเจออีกแล้ว อ่ะคราวนี้จุดเกิดมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอ่ะทุกคนเดินไปด้านซ้ายของตัวเองจ้ะ และทุกคนจะเจออะไรบางอย่าง ที่มันจะรึบรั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 บก็จะถือต้องปีนมันขึ้นไป เฮ้ยหรือว่าไปมันน่าสงสัย มันคือตรงไหนอะลืม เลยฉันมาทำอะไรที่นี่ฉันมาทำอะไรที่นี่ ขึ้นเอ๊ะโอเค มันต้องมี เนี่ยขึ้นมาขนาดนี้แล้วถ้ามันไม่มีอ่ะคือ fail มากอ่ะ fail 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 มากอ่ะ ฟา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 มากอ่ะ แม่ เฮ้ยเดี๋ยวเขาขึ้นไปทำอะไรเฮ้ยเดี๋ยว เอ้าสรุปตรงนี้มันมีปะไม่มีนะคะสรุปขอโทษกับขอโทษด้วย ขอโทษจริงๆ ค่อยขอโทษจริงๆ อ้ายมันแรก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 อะมันแรกแรกอะ มันแรกแรกเนี่ยมันแรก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 อะอ้าวไม่ได้เราเจอบ้าบ้านฟาผ่าทำไมหน้าฟอผ้ามันเป็นอย่างนั้นฉันเกลียดฟอผ้ามากเลย มันมีอะไรที่มันน่าสนใจกว่านี้ไหมไม่ใช่ bubble floppa อย่างเดียวอะ เห็นไอ้คนนั้นปลาฉลามแสดงว่ามันต้องมีปลาฉลามอยู่ ตรงไหน เดี๋ยวนะ มันต้องมีบางอย่างที่ลึกลับต้องตามจริงๆไม่งั้นเราหาตายแน่นอนตายมาก ทางขึ้นก็มีอยู่ต้องกระโดดทำเพื่ออะไรเนี่ย <laughs> เฮ้ยตรงนี้น่าจะมีมันไม่มี อะไรดีมันมีอะไรบ้าง มันมีอะไรบ้างทุกคน ช่วยมองหน่อย เฮ้ยไม่เนียนนะไม่เนียนไม่เนียน น่าใช่ นั่นไง coral floppa นั่นก็คือ ปะการัง floppa เราอย่าตาต้องมองบ้างนะโอ้ my god สุด มันโคตรสรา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 เลยอ่ะ มันก็หายาก เฮ้ยถ้าขึ้นมาแล้วไม่เจอเนี่ยเราจะไปแผนที่อื่นเลย100 ปอซอ ฉันมาทำอะไรที่นี่ฉันมาทำอะไรที่นี่ แวะ อะไรนี่ ดาวบ้าเลยอ่ะทำไมมันเอามันคันมากเลย ต้องมีอีกอ่ะ ต้องสังเกต มันจะใบ้ให้อยู่แต่เราอ่านคำใบ้ไม่ออก เหนียวทำเพื่ออะไร โอ้ยขนาดหญ้ายังเดาไม่ออกเลยหญ้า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 ของทะเลอะมันเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้อ่ะมันต้องมีสักที่หนึ่งอะตรงเนี้ยแถวๆเนี้ยมันต้องมี ถ้ามันไม่มีอะมันเริ่มแปลกละมันง่ายสุดเลยนะ เริ่มแปลกเดี๋ยวมันมีแน่นอน100%ตรงนี้ โอเคไม่มี ฉันมาทำอะไรที่นี่เลย นักประดาน้ำมันเอามาจากไหนอ่ะ หรือว่า เฮ้ยเดี๋ยวมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่ไม่ชี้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 เลยไม่ชี้เลยตรงนี้มันแปลกมาก เรือถล่มเฮ้ย ฮันแน่มันแอบอะไรตรงนี้จ้า เจอแล้ว นี่ก็จะแอบ ต้องชาร์กมันเพื่อไอ้บ้า โจทย์มันก็รู้อยู่ว่ามันบ้ามากทุกคนดู ระดับความบ้าของมันทุกคนมาดูมันบ้าจริงๆนี่นะ นี่เลยนี่เลย เราขออนุญาตไม่ใช้เขาเรียกว่าไม่ใช้ตัวอวตารของเรานะจ๊ะเราจะขออนุญาต ใช้อันนี้นะ สวัสดี เราก็ว่าอยู่ทำไมเราไม่วิ่งเว้ย รู้แหละมันต้องมี มันต้องมีมันต้องมีเราต้องขึ้นมันไป ไม่ก็สุดโอเคเพียงเท่านี้ก็ขอจบลงนะ bye bye นะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้ด้วยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน bye bye